จอมเป็นแม่กา ฟักไข่ในวงกลม จอมเป็นแม่กา มีไข่เยอะแยะ จอม เป็นแม่กา คอยเฝ้า ไข่ในวงกลม กาแก้วและ มะลิอยู่นอกวงกลม กาแก้วและ มะลิจะ ไปเอา ไข่แม่กา ในวงกลมแต่ จอมไม่ให้ กล้าเข้าไปในวงกลม จอมแตะขากล้า กล้าก็ไปเป็นแม่กา ฟักไข่อยู่ในวงกลม ดำเข้าไปในวงกลม กับก้า มันทำวงกลมเลอะเทอะ ตานั่งที่ ศาลา ตาแลดูก้า เป็น แม่กา ฟักไข่
ถูกต้อง
ตาว่า ดำเข้าไป ในวงกลม มันทำวงกลมเลอะเทอะ ก็ว่าดำ ทำวงกลมเลอะเทอะ เราไป หาตา ให้ตาเล่านิทานกันเถอะ นิทานกันเถอะ ก้าแก้วจอม แยะ มายิ ไป หาตา ที่ศาลา
เก่งมาก
คำใหม่ในบทเรียน กาฟักไข่แต่แตะเถอะมะยิ เยอะแยะ เลอะเทอะเจ้าแลดู ศาลา กัน เข้าคอย ชวน ด้วย นอกนิทาน เฝ้า ฟัก แม่กาวงกลม แบบฝึกอ่านอ่านสระ สระ แออ่านว่าแอสระเอออ่านว่าเออสระแออ่านว่าแออ่านพยัญชนะ
เก่งมาก
ก ช ด ด.